ไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก อเมริกา จีน รัสเซีย ยอมรับศาลโลก ไทยไม่ยอมรับศาลโลก เขมรจะส่งเรื่องไปศาลโลกก็เป็นเรื่องของเขมร สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ฮุนเซนกับกัมพูชากันหน่อยนะคะ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อดิฉันเองก็น่าเบื่อ แล้วก็บางทีฟังข่าว ก็อยากจะโต้ตอบแรงๆนะคะแต่รู้ว่าการทำแบบนั้นนะมันเข้าทางเขมรเลยนะคะแล้วก็ไม่เกิดผลดีอะไรนะคะเรามาแลกเปลี่ยนความเห็นแล้วก็ฟังมุมมองนะซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นมุมมองของผู้ที่รู้จริงนะแล้วก็ผู้ที่แก้ปัญหาที่ถูกวิธีจริงเข้าใจและดำเนินการอยู่และโดยเฉพาะรัฐบาลนะคะ ฉายา ทรยศแปรพักหักหลัง เอาชนะทุกวิถีทาง นะคะ ใครเป็นปฏิปักษ์จัดการปราบไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกประเทศ คนที่มีคุณสมบัติเด่นชัดเช่นนี้นามว่าฮุนเซน ฮุนเซนกับกัมพูชากำลังเล่นอะไรอยู่ นะเราจะต้องฉลาดกว่าเขานะคะ งานนี้กัมพูชาในฐานะอดีตเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยได้เขียนแผนที่จะแบบไหนก็ตามค่ะ ใช้อัตราส่วนเนี่ย มันเป็น1:200,000มันคนละอย่าง ในขณะที่ของไทยเรานะถือแบบหนึ่งนะถ้าหากไปสู้กันอยู่ที่ศาลโลกเราก็จะเสียเปรียบ เหมือนที่เราเคยเสียเปรียบมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนนะตั้งแต่พ.ศ. 2505 ในยุคที่ดิฉันเองยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำไปและเราก็สูญเสีย ปราสาทหินเขาพระวิหารไปนะคะ เชื่อว่าเขมรก็คงถือว่าตัวเองนะถือแต้มเหนือกว่า ในฐานะที่ตัวเองมีหลักฐานของในเรื่องของ แผนที่นะที่ฝรั่งเศสได้เขียนได้จัดการไว้ให้นะแต่ไทยเรามีอีกหนึ่งฉบับ แล้วก็ หลายท่านก็เข้าใจเช่นนี้ดิฉันเองก็เข้าใจเช่นนั้นนะฮะ ว่าศาลโลกนี่มันเป็นองค์กรหนึ่ง นะซึ่ง มันเอื้อกับ คือมันเป็นเหมือนเกิดหรือเอื้อให้กับ ประเทศที่ล่าอาณานิคม นะเพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันก็จะเป็นของทางพวกเขา นะฮะ ประเทศที่ล่าอาณานิคมเราก็รู้กันนะคะไม่ต้องเอ่ยซ้ำจะเหตุผลไหนหรือมากกว่าอะไรก็ตามสรุปเด่นชัดในสังคมโลกปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศพี่ใหญ่มหาอำนาจนะฮะมหาอำนาจเนี่ย มันก็จะมี เรารู้กันนะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสจีนรัสเซียอย่างเงี้ย นะ อังกฤษฝรั่งเศส เขาจะเด่นชัดอยู่แล้ว ในประวัติศาสตร์อันยาวนานในเรื่องของ ล่าอาณานิคม ไม่ว่าจะเป็น กัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือหลายๆประเทศก็ล้วนเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส แต่ไทยเราไม่เป็น นะคะ สรุปก็คือมหาอำนาจในโลกปัจจุบันเนี่ยอเมริกาจีนรัสเซีย ไม่ยอมรับศาลโลกนะคะ มีหลายประเทศที่ไม่ยอมรับ แต่เอ่ยชื่อประเทศมหาอำนาจมา3อย่าง ไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ยอมรับศาลโลก นะคะไม่ยอมรับศาลโลก ทีนี้เขมรเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้หวังไปแค่พื้นที่เล็กๆปราสาทอะไรที่แย้งกันหรอกค่ะ นำร่องไปเพื่อที่จะใช้ เป็นตัวการนำร่องที่จะหวังครอบครอง ดินแดนทะเลที่มีแหล่งก๊าซหรือน้ำมันอยู่ใต้ท้องทะเลมหาศาล ของเกาะกูด นั่นแหละค่ะ อันนั้นแหละคือเป้าหมายหลักนะฮะเดี๋ยวก็จะตามกันมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพอมองออกได้เลยว่า กรณีพิพาทของในเรื่องของ เขมรกับ ไทยเนี่ยจะยังมีอยู่อีกยืดยาวนานถ้าตราบใดที่เขมรยังใช้ยุทธวิธีทางการทูตและการเมืองแบบนี้ นะคะ ทีนี้ เขาจึงทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะกดดัน ให้ไทย ยอมที่จะไปขึ้นศาลโลก แล้วก็ทำเพื่อที่จะให้ไทยน่ะหมดความอดทน ใช้ความรุนแรงเพื่อที่จะให้อาเซียน แล้วก็นานาประเทศเข้ามากดดันไทย เพื่อให้ยุติสงครามและก็ก้าวเข้าไปสู่เวทีศาลโลกเพื่อให้สิ้นสุด นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลใช้ความอดทนและไม่เต้นตามเกมเขมรนะถูกแล้วเราคนไทยนะฮะจะต้องรู้รักสามัคคี เคารพในตัวของผู้นำ นะคะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่มีอะไร นอกจากการฟาดงวงฟาดงาหรือการเดินเกม เพื่อยั่วยุแล้วก็เพื่อปลุกกระแสคลั่งชาตินิยม ของกัมพูชาโดยฮุนเซนและฮุนมาเน็ตและ คนพรรครัฐบาลของเขา นะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้นะคะเราก็อย่าไปหลงตามเขานะคะ รัฐบาลไทยนี่ได้เตรียมการต่อสู้ทั้งทางทหาร ซึ่งมันยังไม่ถึงเวลาเราก็เอาไว้ก่อน เพราะมันจะเข้าทางของการจุดกระแส เพราะฉะนั้นแนวทางของการต่อสู้ก็คือเตรียมในเรื่องของการต่อสู้ทางกฎหมาย การเมืองระหว่างประเทศ คือการทูตว่างั้นเถอะค่ะ ไทยแสดงจุดยืนในการปกป้องอธิปไตยของไทย โดยเน้นการเจรจาตามกรอบ MOU 43 แบบทวิภาคี ซึ่งมีการประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่าไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก และจะไม่ไปศาลโลก และก็จะไม่สูญเสียอธิปไตยใดๆของไทยนะคะ อันนี้คือสาระสำคัญนะคะ เขมรดิ้นจะส่งเรื่องไปศาลโลกก็เป็นเรื่องของเขมร เพราะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามหรือบังคับเขาได้ แต่ศาลโลกมันก็จะมีหลักอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการที่จะมีการตัดสินหรือพิพากษากันที่ศาลโลกน่ะ มันจะต้องยื่นเรื่องหรือเต็มใจเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ คือศาลโลกนี้ทั้งสองประเทศ แปลไทยเป็นไทยสั้นๆ ก็คือทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะต่อสู้กันบนศาลโลก เห็นไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่เดินตามเกมเขมรสักอย่างนะคะ เราก็ทำงานของเราพัฒนาแก้ไขปัญหาการเมืองเศรษฐกิจและสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนต่อไปนั้นดีที่สุด เขมรส่งเรื่องไปแล้วนะคะ โดยเขาจะมีการปล่อยข่าวปลุกกระแสคลั่งชาติมาเป็นระยะ แล้วก็สร้างแรงกดดันไทย ให้เดินไปตามเกมเขาเป็นระยะระยะ รวมทั้งเบื้องหลังก็มีการประสานงานและติดต่อกับในเรื่องของอาเซียน แล้วก็ร่วมของทั้งจีนนะคะ ยังดีที่จีนและอาเซียนยังไม่เล่นไปตามด้วยกับเขมรนะคะ มีแต่เขมรแล้วก็ฮุนเซนเท่านั้นที่เต้น แล้วก็เดินเกมนี้ แล้วก็เพื่อปั่นหัวคนพลเมืองของตัวเองในเรื่องของชาตินิยม ประเด็นนี้อยู่นะคะ เราจะต้องเล่นการเมืองแบบชาติที่พัฒนาแล้ว และมีวุฒิภาวะดีค่ะ ไม่หลงเชื่อไปกับเกมที่ฮุนเซนเล่น และเราก็จะต้องช่วยกันรู้รักสามัคคีนะคะ เพราะว่าประเทศเรามันมีปัญหารวมทั้งสังคมโลกด้วยนะคะ มันมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งหนักนะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของรัสเซียกับยูเครน ซึ่งมากกว่า 3 ปีละ หลังสถานการณ์โควิดผ่านไปนะคะ ซึ่งก็หายนะในด้านเศรษฐกิจและสังคมไปค่อนโลก ก็มาพ่วงด้วยสงครามของรัสเซียกับยูเครน ซึ่งก็จะมีการดึงเอายุโรปในส่วนหนึ่งมาเกี่ยวข้องอยู่นะคะ แม้จะไม่โดยตรงแต่ก็โดยอ้อมนะคะ ในของยุโรปนะคะ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องของยูเครนปาเลสไตน์ เอ้ย ประทานโทษค่ะ เรื่องของอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ ซึ่งต่อสู้กันมานานนะคะ นั่นแหละค่ะ คือในเรื่องของ เมืองไทยของเราเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มีอำนาจอื่นมาแทรกแซง ปล่อยให้มีการรัฐประหารนี่คือหายนะเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ นับ10 ปีมาแล้วค่ะ มันไม่ดีขึ้น มันมีแต่พังกับพัง และที่สำคัญในสังคมโลกเขาไม่ยอมรับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร ถ้าเราโดนคว่ำบาตรอีกเนี่ย อาการหนักค่ะ ไม่มีประเทศเผด็จการไหน ไม่มีประเทศไหนที่รัฐบาลมาโดยการรัฐประหาร และนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองได้ เพราะสังคมโลกเขาคว่ำบาตรเขาต่อต้านนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นแบบนี้เรารู้รักสามัคคีทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเดินไปตามกระบวนการของมัน ตัวไหนไม่ดีเราไปจัดการ ดิฉันเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ด่าแล้วก็โจมตีรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจและมีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาโดยคนกลุ่มเดียวเท่านั้น หรือจะพูดสั้นๆก็คือรัฐธรรมนูญฉบับผลผลิตเผด็จการนั่นแหละค่ะ แต่ในเมื่อมันประกาศใช้แล้วก็ใช้ไปแล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมาทะเลาะขัดแย้งหรืออะไรยังไงกันให้บ้านเมืองมันเสียหายไปกว่านี้ เพราะการรัฐประหารมันเกิดขึ้นมาแล้ว รัฐธรรมนูญมันประกาศใช้แล้ว เพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวก็คือสู้แล้วก็จรรโลงไว้ในวิถีรัฐสภา แล้วก็ให้สสที่เขาเข้ามานะดำเนินการไปตามกลไกของมัน รัฐธรรมนูญข้อไหนไม่ดีก็แก้ใหม่ให้มันดี ตัวไหนที่มันดีก็คงไว้ คงสถานะนั้นไว้ นั่นคือสิ่งที่ดีและถูกต้องที่สุด ดังนั้นนะคะ เราต้องพยายามที่ปลูกฝังทัศนคติ เสพสื่ออย่างมีคุณภาพ และก็ต้องมีสำนึกสาธารณดีในสังคมและประเทศชาติของเรา เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีแล้วก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลที่มาจากวิถีประชาธิปไตยให้มันเดินไปได้นะ อีกปีกว่าๆครบวาระเลือกตั้งใหม่ คนใหม่ก็มา มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้ แต่อย่างน้อยมันยังดีที่สุดณเวลานี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและกดติดตามให้กำลังใจกัน สวัสดีค่ะ